ยิ้มแล้วขี่รถมานำทางไปยิ้ม
สวัสดีจ้าอาทำเอง
เอาปลาไลฟ์สด
จ้า
พาน้องอลินมาเดินตลาดคลองถม
มาน้องอลินมาเดินตลาดคลองถมครั้งแรกเลยนะคะ ครั้งแรกของน้องอลินจ้ะไปกันเลย เดี๋ยวพา FC ไปดูข้างล่างกันจ้า เดี๋ยวบอก FC แล้ว FC มาไปไป
ไปเอาตังค์หรือยัง
เอาแล้วค่ะ
ไปครับลงไปด้านล่างปึ๊บไปเลย โอ้ยแต่หักแต่ว่า
สีชมพูตั้งแต่หัวจนหมด
ไปครับไปย่างตลาด นะครับมาย่างตลาดแรกน้ำกัน หาเบิงแนวไปกินข้าว
เอาไปทางไหนอ่ะ
ทางใดก็ได้ เอาบักสมปะ
เดี๋ยวมาถึงเอาเพราะว่ามันอยู่ไกลรถต้องสุดแหมหาสุดแดงมันตาหักแขก
ย่างเบิงของกินก่อนเฮาครับย่างเบิงของกิน ทักทายสบายดีครับผมย่างตลาดเลยงั้นค่อยมาซื้อให้ร้านถือดีๆแล้วเงินถือเงินดีๆแล้วท่านดอกกินหลายอยู่เด้
ไปพูดแล้วกินงานกลับมา
จะย่างมาข้างหน้ากันทักทายสบายดีครับผมถ้าแต่มาย่างเบิงน่ากินข้าวเที่ยง ถ้าได้กินข้าวเที่ยงกันอยู่ครับ
มันเอาไปหลัง
เอาไปหนึ่งอยู่ปะเอาปะเอาที่ละเลือกเลยเอากล้วยทอด
20เลยจ้าอย่างคะ
เอาก็พากันเศร้าไข่ เอาไปไออีกแล้ว
เอาล่ะแยกไปคะแยกเนาะไปไงพวกเขานี่
ผมมีเงินหน่อย
สแกนได้ป่ะค่ะ
เอาไว้นี่ก่อนเรากลับมา
เดี๋ยวกลับมาเอากันเลยครับ เอาใส่ถุงไว้ก่อนนะ
ไปก้นก็ได้จ้ะ
ครับ เดี๋ยวกลับมาเอาเดี๋ยวไปแลกเงินก่อนเงินบ่พอใจบ่เป็นเงินบ่พอใจแม่ค้าว่ามีเงินทอน
อันนี้แหม่งามเคยสิ
อ๋อโต
พาหน้าไหม
เอาปะเอาขนาดใหญ่วะ
มัดละจักบาทเลยค่ะเอาอยู่บ่
เอาไปจะพัดมืออื่นกันเลยนะ
งามแท้ ขายยังไงพ่อ บ้า
อ๋อต้นใหญ่งามเด้อ
ต้นใหญ่เหรอพ่อ ป้าเอาไปกินนะยายเนาะ
เอาไว้ใส่ได้อย่างก็ได้ เอามาเดียวบ่
เอามานึ่งก็ได้พ่อ คืออาหารก็อย่างเอามาหน่วยยังสิ
ขนาดงามๆเลยครับ
เอา
นะ
ป้าสอนต้นใหญ่ แม่กระหล่ำกัน
อืม
กระหล่ำบ้านเนี่ยนะหัวละ20
นะครับมาย่างตลาดแรกน้ำกัน มาย่างตลาดแรกหาแล้วกินข้าวเที่ยง
แต่ว่าเห็นผักสะอ่อนกระหล่ำนี่อย่าง
<laughs> ไอเล่นจ้า
แนวไอ้มากตัวไหนไอ้พอเอาปะ
ไอยังไออยู่
บ่กินปะ
อืม
จ้า
ไป ไปกันต่อ เอาปะ
ไอรินกินไหมคะ สะอ่อน
แพ็คละ50 บาท
เอาปะ
ยางก็นักกินน้ำเมาแล้ว
อืมย่างข้างย่างกลับมาทางเก่า ของกินหลายแห่งครับ
โอ้จะกินยังมาเดี๋ยวนี้ อยากกินมะอือสังขยะใส่กับไอ อันนี้กินสตรอเบอรี่ไหมคะ
ชื่อไปอ้ายเพื่อนเด้ ชื่อไปด้านหน้ากับด้านฟ้า
เอาไหมลูก เอาอันนึงเนาะ
เอาไหม ได้
หน่อย
เอาแดงๆ
อันนี้ก็บาท เอาอันน้อยหรืออันใหญ่
เอาหน่อยเอาหน่อยก็ได้สตรอเบอรี่ มา
อ่า ย่ามันเปรี้ยว
แล้วไปเด็กหน่อยกิน
ไม่จูไป
ได้ ล่องกล่องใหม่นะครับเมื่อนี้มาล่องกล่องใหม่นะ
มุนนะ
<laughs>
โอ้ไอ้กะลาเนี่ยหลายแฮะ
ได้โทรศัพท์ใหม่หัวเก่ามาไล่ เสียงสัญญาณชัดเจนบ่ครับ เอายังอีกบ่
โอ้เอามาแต่งกันนะ มาแต่งหัว20อ่ะ
อ่า
หลาย
พักบ้านก็ไร
ค่ะสะออนตะผักเนาะ
บ่ได้มาย่างด่วนไร
ค่ะ สะออนผัก ไปแล้วกลับทางเก่าเนาะ
จ้ากลับมาทางเก่าเลยน่ะ
ย่างมันก็
ข้างนอกกับของน่ากินหลายเลย
ก็ขายอาชีพก็มีแนวกิน
อันนี้เลย เอาเลยบ่ เอาหุงข้าวบ่
แม่น้องหุงข้าว
อืม
ไอ้เอาผักค่ะ
อืม
<laughs> คนเดียวอย่างเลยเอาอันผักค่ะ
ไอรินจ้า
เดี๋ยวเราเบิ่งร้านอย่างอื่นเนาะ
ไม่น่าบูดแต่ลูกสาว
อาจ่ายตังค์ไหมคะอาลินเอาอะไรอีกนะคะ
เอาจักอย่าง
เอาอันนี้กันเราจะไปเบิ่งอีกก็ได้
อืม เอาอย่างเดียว
เพราะว่าพูดจะกินอะไรจะไปเอาทางไหนอีกเขาจะกินแกงมันอีก
จ้ะ
อันนี้แกงมะเขือ
จ่ายตังค์
ทางอีก
ได้ เรียกอะไรครับ
เอา
อยากกินหลายแนวอยู่แต่ว่าทั้งไอทั้งเจ็บคอ
<laughs>
<laughs> ปลา เอากุ้งไปก้อยบ่
อยู่ยายติ้งเอาไม้เมื่อวานเนี่ย
บ่
เออกับยายซอยยาย อ้าไก่อย่างคือใหญ่เหลือง โอ้อันใดก็อยากได้อ้าย
หลายแนว
มีความขัดมักมีไหม
3 แพ็ค 50จ้า
มันเผา ไปครับอ้อมทางคุณ <laughs>
ไทย
ได้
เด็กน้อยนะ
ขอบคุณครับผม ภาพและเสียงชัดเจน โทรศัพท์ใหม่ครับเอาโทรศัพท์ใหม่มาลอง มาเบิ่งของบ้านครับ
ก็ดีเนาะบางอันพัก
ผักบ้านมีแต่ผักงาม
แม่นเอาไปแบบเอาขายแม่ยางเห็นกะหล่ำผงสะอ่อนนะ
ๆเอ๊ะบักเคยเล่นเอาบ่
ฮะ
เอาบักเคยเล่นไว้ตำบักหุ่งบ่
เขาเล่นอยู่ถังบักหลาย
บ่
ไอ้แม่ง
อืม ไป พามาเบิ่งตลาดแลงครับ
สะอ่อนผักเนาะไอ้เนาะ
จ้ะ
ปิ้งจีนแต่ว่าที่เราบ่มีเวลาถ้าเอา
ติดตามอยู่เสมอ ขอให้ครอบครัวมีความสุขขอบคุณครับผม เนี่ยซื้อไปให้ร้านมั้ง
เอาอัน
อืม
เจอกันอีกแล้ว สวัสดีค่ะนี่ก่อนสวัสดีค่ะ เดินค่ะ ไปยังไปขายอยู่ เอาอย่าง
เนี่ยเอาใส่เอาปูอัดไปให้น่านฟ้า
เอาปูอัดกับอัน
ขนมหวานครับ
เอาฝอยทอง
ขอบคุณครับผมจากสายไหมกทม ถ้าคุณเป็นยังไงครับผมอากาศร้อนบ่
เอาอันนี้สอง
ปกติถ้ากรุงเทพจะร้อนนะครับ
เอาอันนี้
กับไส้กรอก
ไม่ใช่ค่ะปูอัด ค่ะ ก็เอา ฝอยทอง
เท่าไหร่จ๊ะ
ฝอยทองหนึ่งปูอัดสอง แล้วก็ ขาว
ไอริน
ไอรินค่ะ
หน้าลูกสาวนะครับบ่ยิ้มบ่ยั้งเลย
นอนอาจ่ายตังค์
<laughs> ข้อความถูกระงับเพื่อการตรวจสอบ ข้อความใดเนอกบัดนี้เนาะ
เอาไปสาม
เอี่ยง มาป้าถือมา ขอบคุณค่ะ
ตังทอน
มีข้อความใดผิดกฎ YouTube อยู่บ่ครับคือขึ้นว่าข้อความถูกระงับ
10 บาทเลยค่ะเลือกได้นะคะ
ไปเลย ไป
ทางไม่จะมี
เอาลองบ่
เอา
เอาเลยที่ละ
เอาอะไรนะเดี๋ยวเอาอะไร
เอาละข้างหน้ากันเลย มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ แต่ว่าหากกินบ่ได้
เอาแอปเปิ้ลหรือจะสาลี่
เอาที่เจ้าของอยาก เอาย่ำไปนำ ย่ำไปเลยนะ ให้แม่ย่ำไหม
เอายำอย่างอันเดียว
เอาย่ำตีนไก่ก็ได้ ยำ ให้คุณแม่จ่ายตังค์ มา เอาปะ อยากเอาแล้ว
เอากล่องหนึ่ง ลูกสาว มากๆไหม
ขอบคุณครับผมจากรามอินทรา เมื่อก่อนผมก็อยู่ใกล้ๆรามอินทราครับตอนผมเรียนผมอยู่แถวนนทบุรี ไปเรียนทางรามอินทราทางเส้นทางล่ามดูอยู่ครับ ของที่ใด อ่า เอากล้วยทอดเด้ออย่าลืมกล้วยทอดเด้อ ไม่ใช่ล่ะ เอามา
เอายังแถวเดียวยังแถวนั้นอีก
จ้า ไป
แค่ของหวานนะคิดว่าจะห้าแต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้เมื่อ
บ่ได้เมื่อแล้วมื้ออื่นพุ่นแหล้วค่อยได้มา
เอามี ยำ
มีผัดผัก
เอาที่หลานเอาให้หลานกินได้
อันใดล่ะ ฮัลโหลบ่
เอาแกงให้หลานกิน
เอาแกงเขียวหวานก็ได้มั้ง
ลูกจ๋า
เอายังลูกสาวเอายัง
เอาแกงอันเอาต้มจืดกับนั่นสองอย่างอะไร
อืม จ้ะ
จะเอาแกงฟักทองหนึ่ง
กับต้มจืด
อะไรลูกโอ้อยากลง
<laughs> อยากลองย่าง
ยัง ยังได้เหรอ ต้มจืด
ได้ยังหลายแนวเลย มา อ่า เตรียมมือเหรอครับ ยังขายดีอยู่ครับผมช่วงนี้กำลังจัดร้านใส่วาเลนไทน์เลยเอ้ยใส่ วันคริสต์มาสกับปีใหม่ครับ ลูกค้ากำลังทยอยเข้าผักพากันออกมาตลาด อันนี้ก็ลูกค้าประจำครับเนี่ย ลูกค้าประจำกินอยู่ร้านตลอด
เอาอย่างว่า
มาพอลูกค้า <laughs> เอาใส่จานเลย ใส่จานเขาเลย
เอายังอีกเอา
เนี่ย ขอบคุณครับผม เธอจ่ายไปนำ คุณแม่ไม่เห็นขนมครับ เหลือขนม
เอาอย่างอีก
ไอ้ไข่ไอ้ปากเจือได้บ่รู้สึกอย่าง เป็นไข้ช่วงเมื่อกี้ครับยังทันได้เซาดีกินหยังก็บ่ได้รู้สึกว่าสิแซ่บจักอย่าง หักมีแต่แนวอยาก ได้กินฮอดน้ำปั่นพุ่นเด้แต่ว่าหากเจ้าของหักไออยู่
ไอ้บ่กล้ากินเลย อะโวคาโดลูกใหญ่
เอาติล่ะ
มึงบ่มีของอยู่มือ
บ่ห้ามกันได้มีแต่บอกกันเอา ของเต็มมือเลยครับ
กินเบิด
ไป ไปต่อ
รถใหญ่ก็มีเด้อ รถใหญ่ก็มี รถใหญ่ก็มี
เอาบักส้มให้ลูกเด้
เอาอันนี้กล่องนึง
อืม เอาอันไหนเอา
เอาอันนี้นะ
จ้ะ น้ำจิ้มเผ็ดบ่เอาน้ำจิ้มเผ็ดบ่น้ำกิน
อัน เอาอันเผ็ดหน่อยนึงนะ
อืม
จะเอาอันนี้กล่องหนึ่ง แล้วก็มีอูเอาอะไรลูกหนูเอาผลไม้ไหมหนูเอาสลัดผลไม้ไหมคะ จ้ะอันนี้ อันนี้เอาอะไรลูกเอาอันนี้ทำดูกล่องหนึ่งบอก
จ้ะ
จักบาท
ใช้เงินเก่งค่ะครับน้องหง ถือเงินมา500ใกล้สิเบิดแล้ว ใกล้สิเบิดแล้ว <laughs> มือผมก็นิ้วกิ้วแล้ววันนั้นจนนิ้วแดงหมดแล้ว นะเอาบักส้มเลย
เด็กทานได้2 โลนะคะคุณพ่อ เด็กทานได้สบายอยู่ อันนะ นี่แถมด้วยพ่อเด้อ
จักบาท
50 บาทค่ะ ใหญ่หวานดีมาก แกะชิมไม่ต้องแกะลูกใหญ่นะคะให้แกะลูกเดียว
อืม
หวานแน่นอน
เอาส้มให้คนหน่อยจะข้าวครับ โลละ25 บาท
นะคะ ส้มมันหวานจ้า โคไทยมันหวานค่ะ25ค่ะคุณพ่อไหวไหมเนี่ย
<laughs> ไหวครับ แต่
ครบแล้วค่ะโอ้
ครบแล้ว
เอ้ามีของเล่นเด็กด้วยเหรอ
ไปยังอีกบ่
พอแล้ว
พอแล้ว พออีกเนี่ย ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับคุณนะ นิ้วแดงมันละ
มูจะเอามูจะกินอย่างแต่เอาไปให้ร้านคือเด้
รถไหล
อะไรร้านมาเอา
ไปขึ้นรถ แล้วเราลงไปรถนี่กันยังจากบาทเงิน500เหลืออยู่65 บาท ใส่เงินเป็นครับก็
อันนี้กินแรงเนี่ย
บ้านได้เป็นคันเป็นต้องเบิด
มันอันนั้นละแม่ <laughs> มองดูนั่นอยู่มือ
ไป
ไปเราไป
เอาไปก่อนเลย มาเลยข้ามเลย
ปึ๊บปึ๊บโอ้โห
เปิดรถให้คุณแม่ครับ รถติดแล้วครับ ตลาดใหญ่ รถหลาย รถติดล่ะคุณนะ อ่ะเอากล้องไว้กับคุณแม่ก่อนเมียนของกัน
ป้าของไปเก็บกันลูก
ของเต็มมือ
จ้าเอ๋ตาแป๋วตาแป๋วจ้าเดี๋ยวป้ามาลูกโอ้จะเอาอย่างหนูจะเอาอะไรลูก เอาอะไรคะโอ้ตังเหรอโอ้ตังหมดเลย ตังหมดเลยเหลือให้ลิน50 บาทอ่ะเอาไปทอนลูกค้า สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า จ้าสวยก่อน จ้าสวยเร็วตาเปียวเปียวขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าก่อนลูกขอบคุณจ้า
ของเบาไว้หน้ารถ
จ้าเอาไว้นี่ก็ได้
ของเบาไว้หน้ารถ
ป้าตลาดของหลายแห้งน้องยังสะอ่อนยังบ่แล้วสะอ่อนพักอันข้างหน้าไหม
จ้ะ
ต้นใหญ่ค่ะบ่ได้มาแล้วน้องมาแต่ตอนไอลินอยู่ในท้องกะ ในท้องกะอ่อนๆหูล่ะ เพราะว่าท้องใหญ่แล้วน้องก็บ่ค่อยได้ย่างหลาย
5-6 เดือน
5-6 เดือนนี่แหละได้มาน้องก็บ่ได้มาโดนตอนน้องไอลินเป็นขวบกลัวแล้วจ้าลูก จ้า ปะโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่หอมไม่จุบไม่จุบ เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้ากับลูก ขอบคุณจ้า ลูกสาวแม่ ที่ เห็นแต่ลูกค้าประจำเนาะ <laughs> มาฮักคนหน่อย ลูกค้าประจำของร้านเราเลย อืม ตามมาแล้ว จ้าไป กลับบ้านกัน
รถกับ66ครับ มาแต่ไปหาไอ้ใส่บ่วง หาหยังของยังอยู่หลังรถอยู่ อุปกรณ์หากิน
ค่ะ ไอเดี๋ยวฮอกกี้ไปฮอดร้าน20 บาทไอจอดร้าน20 บาทเลยนะ
จ้ะ
จ้า
จ้า
หนูจะไปซื้อถ่านไปใส่ไฟหน้าร้าน
ทานเบิดบ่
เขาเอาให้เอามันแบบมันมาแต่แค่สองก้อนที่จริงมันต้องมีสี่ก้อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
คนหน่อยก็แต่สั่งแต่สั่ง
<laughs> เป็นตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ย เป็นสาวแล้วเร็วค่ะ ลูกสาวอยากลงย่างเลยแต่ว่าคนหลายอยากย่างเองแต่แบบบ่กล้าให้ย่างคนหลายแฮงคันมาโซนเสื้อผ้าก็สิให้ย่างอยู่ดอก เพราะว่าคนบ่หลาย ค่ำแล้วเสื้อผ้าบ่ได้เลาะดอกเพราะว่าน้องสั่งในโทรศัพท์ก็แกะบ่ทันจักเทื่อ
อะไรสั่งออนไลน์เอาอะไรสั่งมาซุมื้อ
น้องสั่งออนไลน์เสื้อผ้าไอริน ไอรินไม่มีที่เขียนแล้วเสื้อผ้ามันเยอะไปแล้วทางน้องหงสั่งทางย่าสั่งจังซี้มันก็เลยแบบ เต็ม ส่วนหลายก็สิแม่นย่าแหล้วเนาะสั่งให้ เอาให้ป๊า
เอาตังค์มา
เอาให้ป๊าโอ้เอาไปซื้อถ่าน
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นั่งดีๆลูกไป ฮึบป๊าป๊ามากลับรถเหรอ
บ่ต้องวนออก
อ๋อ ป๊าดตลาดไหมทางตลาดเสื้อผ้าทางตลาดแนวกินหน่อยใหญ่บักคักเลย
หือ
เอาอะไรลูกนี่อยู่กับมี่เนี่ย
เดี๋ยวให้รถคันข้างหน้าไปก่อน
ลูกสาวสวยเหมือนแม่เลยจ้า <laughs> ขอบคุณจ้านะลูกขอบคุณจ้าอาจ้าก่อน จ้า
กำลังหัดเว้าครับ หัดเว้าเป็นบางคำแล้วล่ะ
อันป้าป้านี่บ่ได้หัดยากเลย เอิ้นอยู่เบิดมืออยู่กับแม่ อยู่กับแม่เบิดมือก็เอิ้นหาพ่อเบิดมือ ป้าป่าป้าป่า
ว่า อิหยังก็ A Apple
เอแอปเปิล แอปเปิล ฮูน่ะฮูน่ะ อืมเอาเอาเอา
เอาพูดให้ฟังหน่อยแล้ว A Apple เพิ่นต้องเปิดหนังสือค่อยสิเว้าตาม
อื้อหือ
เปิดหนังสือให้ฟัง
ลูกสาว เดี๋ยวก็ได้ชุดใส่ชุดจิงเกอร์เบลแล้ว <laughs> ใส่วันนั้นแล้วลองเฉยๆนะวันนั้นนะ โอ้ฝั่งนี้เป็นโซนเสื้อผ้า หลายแห้ง ไอรินก็มาเจอลูกค้าประจำ <laughs> เดี๋ยวก็โตเดี๋ยวก็ร้องอยากเล่นสไลเดอร์มาตลาดนัด เดี๋ยวป๊าป๊ากับมิมิก็ได้นั่งรอ
เอาอะไรคะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อะไรคะลูก นั่งดีๆนะ คนสวย คนสวย
รถเยอะค่ะรถเยอะ
รถเยอะลูก ไอรินได้ของเต็มเลย
ไม่เล่น
ไม่เล่นค่ะลูก นั่งดีๆนั่งดีๆ
รถใหญ่แล่นรถทางออกรถใหญ่มีแต่รถสิบล้อกับรถ
จ้ะ
หกล้อหลาย
อ่าโอ้ได้อะไรมาเนี่ย ลูกสาวคนสวยเนี่ยได้อะไรมา เป็นสาวเร็วค่ะ ได้นายกับซัมเมย์
อืม
จะได้สร้างเสื้อผ้ามาได้สร้างคือกัน
ใส่น้ำกันเลยเหรอ
ใส่น้ำกันได้แล้ว มามีใส่เสื้อเล็กๆ <laughs> ใช่ไหมคะ มันน่ะยิ้มอีกไอ้ จ้ะ บ๊ายบายขวัญเอ้ยขวัญมาไอรินมาบ้านกับพ่อกับแม่เด้อจ้ะบ๊ายบายอุ่นอ่ะอุ่นอ่ะเอาสวัสดีจ้าก่อน จ้า
จ้าสวยแล้วจ้าสวยแล้ว
จ้าสวยก่อนจ้าสวย
จ้าสวยยังไงคะ <coughs>
เดี๋ยวจอดร้าน20 บาท ร้านนี้เราเคยไปซื้อกระไดเด้อ
จ้ะ
จอดให้มามีลง ไปซื้อทาง ป่า
รถลายรถลาย
เขาลงไลน์กันบ่
จ้ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวน้องหงน้องไอรินขอลงไลน์ก่อนนะจ้าเดี๋ยว เป็นยังไงจึงมาขึ้นไลน์ใหม่
จ้ะ
<laughs> บ๊ายบาย
อะไรบ๊ายบายเลย
ขอบคุณที่รับชมค่ะ จ้าลูกเอาอะไรลูก โอ้บ่ได้เอาเงินเลย โอ้ย
เอาเงินมาไหวเนาะ
<laughs> บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยจ้ะสวัสดีจ้าก่อนอาจ้าสวยก่อนจ้า จ้าก่อนลูกจ้า
จ้าสวยแล้ว
จ้าบ๊ายบายโอ้สนใจเงิน ไม่เอาเหรียญไม่เอาเอาแค่แบงค์ค่ะบ๊ายบาย บ๊ายค่ะป๊า
บ๊ายบายครับผมรถหลายครับ <laughs> ห่างกัน
<laughs> เฮ็ดจังไดล่ะเนาะเฮ็ด
รถปุ่มมันทางอยากระบายเลย
เออแล้วก็ตก